นิตยสารหวยล็อตงวดวันที่ สิบหก มีนาคม ให้เลขเด่น สาม สี่ เก้า เลขเด่นในตาราง สาม หก สี่ เจ็ด เก้า ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคม เลขเด่น สอง เข้าหลักหน่วยบน หก เข้าหลักร้อยบน นำเลขเด่นในตารางหวยล็อตจัดเป็นชุดสองตัว สาม สี่ สาม หก สาม เจ็ด สาม เก้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า หก เจ็ด หก เก้า เจ็ด เก้า แม่ตะเคียนทองให้โชค งวดวันที่ สิบหก มีนาคม ให้เลขมงคลปักหลักบน สอง สี่ ห้า เก้า เลขปักหลักร้อย สอง ห้า แปด เก้า เลขปักหลักสิบ หนึ่ง สาม สี่ เก้า เลขปักหลักหน่วย สอง สาม แปด ศูนย์ เลขชุดสองตัวบน สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ แปด สี่ ศูนย์ เลขมงคลปักหลักล่าง หนึ่ง สอง สาม หก เลขปักหลักสิบ หนึ่ง สอง สาม แปด เลขปักหลักหน่วย สอง สาม หก แปด เลขชุดสองตัวล่าง สอง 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 สาม สอง หก สอง แปด สอง ศูนย์ ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคม เลขปักหลักเข้าหลักร้อยกับหลักสิบคือหก หลักร้อยคือหก หลักสิบคือห้า ส่วนสอง ไม่เข้าหลักหน่วยแต่ไปเข้าหลักสิบ เลขมงคลปักหลักล่างห้า เข้าทั้งหลักสิบหลักหน่วย ส่วนเลขปักหลักมาเฉพาะหลักหน่วย คนชี้โชคงวดวันที่ สิบหก มีนาคม ให้เลขเด่นบน สอง ห้า ชุดสองตัว สอง สี่ สอง หก สอง แปด ชุดสามตัว ห้า สอง สี่ เจ็ด สอง ห้า ล่างให้เด่นหนึ่งกับหก ชุดสองตัวล่าง หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หก สอง หก สี่